เมืองลับแล ที่ผมเนี่ยเคยได้มากับพี่แฟรงค์ ท่านหญิงเพชรหามองแล้ว
ใช่ใช่ หลงเรามิได้ตาฝาด สองผู้นั้น
อะไรอะ ฮะ ไหนอะ
นู่นนู่นน้องหลง
เฮ้ย
สองผู้นั้นแหละที่เราเห็นในนิมิตของเรา
ใช่แล้วครับ
ใช่ เขาเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ
ทุกคนดูดีๆข้างบนคนหนึ่งข้างล่างคนหนึ่ง
เป็นหญิงและชายเรามิแน่ใจ
ไม่รู้มัน เหมือนรอบที่ผมมากับพี่แฟรงค์เลยอ่ะเหมือนผมเจอเลยนะ เฮ้ยท่านหญิงเพชรระวังนะครับ
เราอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ชิโนะปะ
คือผู้ใด
เขาบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาบอก
อ่ะ จากไหว้เราด้วยเหตุใด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องหลงบอก สวัสดีเราหญิงเพชรเองเรานี้เราเดินทางเข้าป่า เพื่อจะ มาหา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรานั่งสมาธิใช่หรือไม่ มีชายสองคน เหมือนและพยายามจะติดต่อเรา เราเห็นในนั้นเขานั่งอยู่บนโขดหิน และเหมือน เขานั่งสมาธิอยู่บนนั้นเขาจะต้องการให้เราทำสิ่งใดสักอย่างในนิมิตเรามองไม่เห็นชัดสักเท่าใด วันนี้แฟรงค์พาเรามาเที่ยวแถว ชายแดนใช่หรือไม่น้องหลง
ใช่ครับ
ใช่เราเลยถือโอกาสนี้ตามหาบ่อน้ำนั้น แฟรงค์บอกว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้แฟรงค์เหมือนเคยเห็นเช่นกันและเป็นทางเข้าของเมืองลับแล เราก็ไม่รู้ว่าจะใช่สองคนที่เราเห็นหรือไม่ เราเลยลองชวนน้องหลงออกมาตามหาแถวๆนี้แต่จักมิไปไกลมากนัก หากมิเจอเราก็จะกลับไปที่พักของเราแฟรงค์รออยู่ที่นั่นเหตุว่าที่แฟรงค์มิมาด้วยแฟรงค์จะต้องเฝ้าของอยู่ตรงนั้นมิให้ผู้ใด มาหยิบและขโมยไป เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเลยน้องหลงพอจะรู้ทางแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันเถิดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสักเท่าใดไปกันน้องหลง
ไป บายบาย ถ้านี่แบบทางนี้นะครับไม่ใช่ข้างบน
ทางนี้หรือ
ใช่ครับทางนี้
อ๋อลงตามทางนี้ใช่หรือไม่น้องหลง
ใช่ครับผม
น้องหลง
ครับ
เลยเราตาฝาดไป
ตกใจหมดเลย
น้องหลงเดินระวังนะทางค่อนข้างที่จะลื่น
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ ก็คือตรงนี้เนี่ยผมก็เคยมากับพี่แฟรงค์แล้วนะครับ
แต่ระวังระวังเถิด
ใช่ครับมันลื่นมากเลยครับ
ได้หรือไม่
ได้ เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ย ก็เป็นเมืองลับแล ที่ผมเนี่ยเคยได้มากับพี่แฟรงค์ ท่านหญิงเพชรหามองแล้ว
ใช่ใช่ หลงเรามิได้ตาฝาด สองผู้นั้น
อะไรอะ ฮะ ไหนอะ
นู่นนู่นน้องหลง
เฮ้ย
สองผู้นั้นแหละที่เราเห็นในนิมิตของเรา
ใช่แล้วครับ
ใช่ เขาเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ
ทุกคนดูดีๆข้างบนคนหนึ่งข้างล่างคนหนึ่ง
เป็นหญิงและชายเรามิแน่ใจ
ไม่รู้มัน เหมือนรอบที่ผมมากับพี่แฟรงค์เลยอะเหมือนผมเจอเลยนะ โอ้ยสถานที่มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
แลเหมือนมีผู้เข้ามา อยู่นะน้องหลง และมีเศษอาหาร และรอยร่องรอยของการก่อไฟ ทางนี้ไม่มีทางที่ใดที่จะไปได้เลย
ใช่ครับที่ผมเคยมาเขาที่แล้วมากับพี่แฟรงค์
เรา
มันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดียว
น่าจะใช่บ่อนี้หรือไม่
บ่อนี้ก็ใช่แล้วก็มีอีกบ่อนึงข้างบน เขาบอกมาแล้วล่ะครับ
น้องหลง
เขารู้จักกับท่านหญิงเพชรหรอ
เราไม่รู้จัก
อ๋อในนิมิตนี้ท่านหญิงเพชร
เราเห็นเขาแค่อย่างเดียว
อ๋อเขาขอความช่วยเหลือใช่ไหม
อืม เข้าแค่ตรงนี้พอเถอะ
ใช่ปะ เหมือนเขาจะเดินมาหาเรานะครับท่านหญิงเพชร ให้ชินหนูปะ อุ้ยเกือบล้มนะ เฮ้ยท่านหญิงเพชรระวังนะครับ
เราอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ชินหนูปะ
คือผู้ใด
เขาบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาบอก
อ่ะ จากไหว้เราด้วยเหตุใด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหลงบอกให้เขาหยุดตรง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยหนังสือบ้ามาแล้ว
มีสิ่งใด
เขาบอกช่วยเขาด้วยครับ
สิ่งใดหรืออยากได้สิ่งใด
ในซื้อบัมเหรอ เขาบอกว่าทางเมืองเขาเนี่ยไม่มีน้ำดื่มแล้วครับ พอดีว่า น้ำพวกเนี้ยน้ำเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วครับ
เพราะเหตุใด
อ๋อน้ำมนต์เนี่ยคือ ไม่นานมานี้เนี่ยคือมีหญิงสาวผู้หนึ่งได้มาเล่นน้ำครับเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นประจำเดือนนะเลย น้ำมันเสื่อม
อ๋อ ทำให้ดื่มกินไม่ได้ใช่หรือไม่
ใช่ครับตอนนี้หมู่บ้านเขากำลังอันนี้ครับ
เดือดร้อนหรือ
เขาบอกว่าท่านหญิงเพชรช่วยหน่อยได้ไหมครับ เขาบอกอยากให้ ท่านหญิงเพชรช่วยมากๆเลยครับ
เจ้าทั้งสองได้และได้นั่งสมาธินึกถึงเราใช่หรือไม่ที่เราเห็น
เขาบอกว่า ในนิมิตเนี่ยคือเขาบอกท่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราเห็นแต่เราไม่แน่ใจว่าใช่ความจริงหรือไม่ ได้เดี๋ยวเราจะช่วยเอง และนำไปเถิด
เลปจิบุคีเพเลชูละ แต่ตัววิชูมาแล้วตาพคูชูละ เขาบอกตรงนี้ก่อนแล้ว เขาบอกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปครับ
เขาไม่ใช่คนแถวนี้
ใช่เขาน่าจะเป็นคนในเมืองลับแล
ใช่ น่าจะเป็นเพราะแหล่งน้ำตรงนี้เขาถึง ออกมาเพื่อจะนั่งสมาธิและสื่อสารถึงเรา
ใช่
จากฟังที่น้องหลงพูดแล้ว หญิงผู้นั้นอาจจะเป็น อย่างที่น้องหลงบอกและมาอาบน้ำทำให้น้ำมนต์ที่ท่านฤาษีเสก
เสื่อมคลาย
เปลี่ยนไปเยี่ยงนั้นทำให้เขา ดื่มกินไม่ได้
พี่แฟรงค์บอกว่าอันนั้นปลุกเสกไหมครับ ท่านชิบะขาวใช่ไหมครับ
อ่ะน่าจะใช่น่าจะใช่เราไม่แน่ใจว่าเป็นท่านผู้ใดแต่น่าจะเป็นท่านผู้ทรงศีล
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาก่อน
เดี๋ยวท่านไปนั่งตรงนู้นเลยก็ได้ครับ
ได้ได้
ชิโนตะกะกูหมอ ในชิโนสนิละ คือ เวกตูหมอ ตรงนั้นได้นะครับท่านหญิงเพชร
ได้เรานั่งได้อยู่
มาเหรอวะ
น้องหลงแลหยิบใบไม้ตรงนั้นให้เราที
ได้ครับ เอาใบหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ หยิบมาเป็นกิ่ง ใช่ใช่ใช่ เรื่องนั้นแหละ
นี่ครับ เออ ดีเจวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ขอตั้งกล้องหน่อยนะครับ
อ่ะเราไปอีกที่หนึ่งเถิด
แหละหมอเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับ
Oh yeah. Oh.
เขาบอกตามเขาไปเลยครับ
แหล่งน้ำตรงนี้จะเป็นที่เขาใช้ดื่มกิน และลำเลียงไปเลี้ยง สายลับแลของเขา
อืม นี่ครับทางนี้เลยที่เข้าไปในเมืองลับแล
ใช่ใช่
ก็คือน้ำสะอาดมาก
ทางน่าจะปิดอยู่ น้องหลงเดินระวังเถิด
ครับผม
ทางอาจจะ ลำบากสักหน่อย
อุ้ยก้อนหินมันออกลื่นๆ อึ๊บ เฮ้ยทางมันรกจังเลย อ๋อ ทางมันรกมากเลยครับ
น่าจะมีที่มาพักแรมด้วยน้องหลง
ใช่ครับ มัน ไม่รู้มันที่จริงมันต้องมีคนเฝ้าด้วยนะ ตอนนั้นที่ผมมามันมีคนเฝ้าด้วยครับ
อ๋อ
เป็น คล้ายๆผู้อยู่ในศีลในธรรม
อ๋อ เฝ้าทางเข้าเมืองด้วย
ใช่ครับ
ที่ได้เลยจะดี นี่
ตอนนั้นตอนที่ผมมานี่
อาจจะก็เลย
นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ระวังตกนะน้องหลง
ครับผม พี่เพชรเดินลงไปได้ไหมครับ
ได้ได้เราไปได้
เดินดีๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งก่อน
อ๋อตรงนี้เองหรือ
ใช่ครับ เดินลงดีๆนะครับ
อ๋อตรงนี้เองหรือ
นี่ตัววิเล่เรื่องของมึง
เนี่ยตรงนี้นะครับที่หญิงสาวผู้นั้นได้มาอาบน้ำครับ
ที่เราคือตัวพี่อุดอาชุดอาชาเนี่ย มาฮีตตัววิ่ง มันโยเลอูเล ก็ไปโยเกตเฮคูละบ้า
เหมือนแบบทางฝั่งพม่ามันจะมาไม่ได้แล้ว
อืม แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอ
ไหนขอมานั่งกล้องใกล้ๆ
ที่เราอยู่อ้ายเลยตัว เดี๋ยวนี้ค่ะจะก็เลยอยู่พาชุด เอาวิธีให้อ้ายเลย พาพอนั่นเลย
เดี๋ยวเราจะช่วยเองนั่งเถิด
นี่
ชิโนมอชิโน
เขาแลดูเหมือนจะไม่ค่อยสบาย
เรื่องราคานี้ที ชุดเหรอ
หลังจากนี้3 วัน แลน้ำนี้จะกลับมาเป็นเยี่ยงเดิม
ดิดอโอดีเซนี่นี่มอที่คาเวเกเกดิดออลลอมออซีลือซีมอ
ยาแก้แล้วเหรอ
เม่
ไม่ตาบลอตาบลอ
เขาบอกขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ตาบลอพอดู
แต่ว่า
ตาบลอ
ท่านทั้งสองเดินทางกลับบ้านเมืองเถิด และไปแจ้งคนในบ้านเมือง และอย่าเพิ่งออกมากินน้ำ
แล้ว
เออในซื้อขี้กันนี่หมอกีเล่นซื้อคู่นึซื้อฮีหมอกีชู ได้ไปยันแฮหาท่ออที่ดีดีอุดิเซ
ไม่
อุดิเซนี่ม
3 วันนะ แล3 วัน
เซนี่หมอ
เพนี่หมอ
มีเซนี่มาหาท่อแฮออกหมอ
และมิต้องกลัว จักมีผู้ใดมาอาบน้ำแลสายนี้อีก เราปิดการ เห็น เพื่อที่จะป้องกัน แหล่งน้ำกินของพวกท่านไว้แล้ว
ada deh mo di da sini ni พี่เป็นยังให้อ่อนเนาะแบบดีวะดิดอได้ไปไว้เลื่อนลิหมอ
ไม่ตาบลอตาบลอ
แต่ว่า
จะเต็มเงินเลยโอ้ยกูว่ากูนี่
เขาบอกขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ตาบลอพอดู
งั้นเราแลน้องหลงขอเดินทางกลับก่อนนะ
ไม่
ดิดอบัวขี้กันหมอก็กี่ชัว
ไม่
ดิดอเฮตูนะนี่เวเวละหมอ
ตาบลอ
แต่ว่า
อืมโอคนดีเซนี่ว่ามา ให้จิวเป็นยังวะ
แล้วก็ว่าไงที่นี่
เขาบอกเขารู้แล้วอีก3 วันเดี๋ยวเขาค่อยพาคนในหมู่บ้านออกมานะครับ
แล้วเราเดินทางกลับกันเถิดน้องหลง
ได้ครับ
กี่วะกี่วะ
เขาบอกเดินทางดีนะ
แต่ว่า
แม่เขาบอกเขามันมากเลยนะครับ ไปงั้นเราเดินทางกลับกัน
ทุกๆแต่ให้ตัวมีจ้า
มันจะล่วงไหมเนี่ย เพชรขึ้นมาได้ไหม
โอ้พอดีโอ้
ฮะ
โอ้พอดี
ท่านหญิงเพชร
อะไรหรือ
เขาบอกรอก่อนครับ
รับรองจะที่นั่งนี้ แล้วมาเชื่อเว้นี่
เขาบอกเขาจะให้อะไรตอบแทนท่านหญิงเพชรบางอย่างครับ
ฮาปาชาก็ดีวะ
เปิดดี
ดีวะ
เขาบอกว่าจะเปิดเมื่อตอนกลับไปถึงบ้านครับ
ไอ้ทู มาดีวะดี
ได้
เขาบอกอย่าเพิ่งเปิดกะระหว่างกลางทางนะครับ
และได้ขอบใจเจ้าทั้งสองมาก
เนี่ยจะไปตับรอรอ
เขาบอกเขาต่างหากที่ต้องขอบคุณท่านหญิงเพชรครับ
เราไปแล้วนะเราไปแล้ว
ปุเวกิชูว่าตับเรือพาดูหมอ ใช่ไปเดี๋ยวเราคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆเดี๋ยวเราจะขอตัวกลับกันก่อนท่านหญิงเพชรจะพูดอะไรกับกล้องไหมครับ
น่าจะไม่มีสิ่งใดแล้วและเราได้ช่วยเหลือ พวกเขาใช่หรือไม่ เราสุขใจยิ่งนักเขาให้สิ่งตอบแทนเรามาไม่รู้ว่าคือสิ่งใด แต่เขาเน้นย้ำใช่หรือไม่ว่าห้ามเปิดจะต้องถึงบ้านก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผมเขาบอกอย่างนั้น
หากเป็นเช่นนั้นเราจะกำไว้เยี่ยงนี้ถึงบ้านเมื่อใดเราจึงจะ เปิด เดี๋ยวเรานำไปใส่กระเป๋า ตรงที่พักเราเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเรากลับกันเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลย